คำถามนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะต้องถามเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวพร้อมไหมคะ
ก็ต้องพร้อมแหละเออ
พร้อมครับ
เออ
เออได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ให้ใครตอบก่อนดี เจ้าบ่าวอ่า
อ่ะเจ้าบ่าว
เอ่อบัตร สี่พันห้าร้อย ด้านล่างบอกว่าขอเชิญเจ้าบ่าวก่อนได้นะครับ เราทำตาม request
เราก็ให้บัตร วี ไอพี ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปไล่ไปถามบัตร สามร้อย ด้านหลังต่อนะฮะ
ป้าไม่กินนะเผ็ด
เจ้าบ่าวพร้อมนะครับ
เผ็ด
หกคำถามสิบนาที
มาแล้วเดี๋ยวอ่านให้
เริ่มได้เลย
ตื่นเต้นด้วยครับตอนนี้
บอกแล้วจะเป็นคำถามที่ไม่มีในสคริปต์มาก่อน
อุ้ยเป็นคำถามสวยงามเป็นแนวสวยงามครับคำถามคือประทับใจอะไรในตัวอีกฝ่ายมากที่สุดครับ แปลว่าคุณครูฟรีประทับใจอะไรในตัวคุณครูบี้มากที่สุด ใน สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่ประทับใจมากที่สุดครับเชิญครูฟรีตอบคำถามได้เลยครับ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดนะครับก็คือบี้เป็นคนทำงานเก่งขยัน แล้วก็ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็สิ่งที่จำได้ตั้งแต่ตอนที่เรียนก็คือบี้ได้สอนพิเศษตั้งแต่สมัยที่เรียนเลย นั่นนี่คือสิ่งที่ประทับใจในตัวบี้ก็คือขยันทำงาน
อ๋อ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เป็น moment ที่น่ารักมากนะคะ
ประทับใจในความขยันของเจ้าสาวนะครับ
เจ้าสาวพร้อมหรือยังคะ
ซึ่งเจ้าสาวขยันมากเมื่อวานนี้สอนพิเศษจนถึงสี่โมงครึ่ง ดีว่าวันนี้ยกเลิกสอนพิเศษไปแล้วนะครับไม่งั้นก็คือได้สอนวันนี้ด้วยเลยนะฮะ ต่อไปเป็นคราวของเจ้าสาวบ้างนะครับเจ้าสาวพร้อมนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เจ้าสาวบอกถ้าออนไลน์วันนี้ได้ฉันก็จะออนไลน์
เออ อุ้ยคำถามนี้ถามว่า เจ้าสาวจำได้ไหมว่าเริ่มรู้จักกับเจ้าบ่าวได้ยังไงครับ เพื่อนมหาลัยบอกว่าขอตอบแทนได้ไหม
โต๊ะตรงกลางค่ะโต๊ะตรงกลางส่งเสียงมาแล้วว่าขออนุญาตตอบแทนได้ไหมคะเจ้าสาว
เชิญเจ้าสาวครับ
ค่ะรู้จักเจ้าบ่าวครั้งแรกเพราะว่าเป็นรุ่นน้องในภาควิชาค่ะ
ขีดเส้นใต้สามเส้นที่คำว่า
รุ่นน้อง
เออ ครับ เอาเจ้าสาวตอบ
ก็คือเขาอยากรู้เหรอว่ารู้จัก
ใช่เล่าเล่า moment ที่ได้เห็นหรือได้รู้จักกันครั้งแรกอะไรเงี้ยเริ่มเออ เข้าไปทักกันยังไงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
ใครเตะใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราอยากรู้
เออ
มีความเสียอาการเจ้าสาวเสียอาการสุด
อะไรนะ
มีโต๊ะข้างล่างกระซิบตะโกนไม่ใช่กระซิบนะตะโกนไปบอกว่า
เราไม่รู้ว่าต้องอธิบายละเอียดขนาดไหน
เออเอาเอาเป็นว่าที่สามารถออกสื่อได้พอ
อ๋อก็
เออ
ครับ
คือประทับใจเพราะว่าภาควิชาเรา เอ่อประชากรผู้ชายอ่ะก็น้อย
อ่า
แล้วก็ น้องก็เรียบร้อยหน้าตาน่ารักดูแล้วว่าคนเนี้ย ถ้าอยู่ด้วยกันต้องไม่แย่งเราพูดแน่ๆเราเราชอบอันนี้มาก
ซึ่งปรากฏว่า
เรา
สิบสอง ปีผ่านมาแย่งพูดไหมครับ
ไม่เลยสบายมาก
โอเค
ใช่ก็ วันรับน้อง เราก็ได้รับคำถามเพราะว่าเราได้รับคัดเลือกเป็นดาวเดือน
อ่า
เขาถามว่าประทับใจรุ่นน้องคนไหนเราก็ตอบไปว่าน้องฟรี
ทุกคนคงจะรู้คำตอบกันแล้วนะว่าใครจีบใครก่อน
เลย อ่า เออนะครับ
ใช่ตั้งแต่วันนั้นผู้ชายก็รู้ตัวแล้วผู้ชายก็เหมือนเดิม
โอเค อ่าตบมือให้ครูบี้ด้วยครับ อย่าตอบเยอะไปกว่านี้เดี๋ยวมีอีกหลายคำถามรออยู่
ใช่ใช่
โอเค ต่อไปถึงคราวของเจ้าบ่าวครับ
เจ้าบ่าวมือสั่นแล้วนะคะตอนนี้
เจ้าบ่าวบอกว่าทั้งงานเครียดตอนนี้ที่สุดแล้ว โอ้ เตรียมทิชชู่เลยคำถามนี้ เจ้าบ่าวอยากจะมอบคำมั่นสัญญาอะไรให้กับเจ้าสาวในค่ำคืนนี้ครับ
โหมดซึ้งเลยล่ะ
ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราขอบิวให้เจ้าบ่าวไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ในค่ำคืนนี้มีคุณพ่อคุณแม่ มีญาตินะครับ มีแขกผู้มีเกียรติจากทางโรงเรียนแสงทองวิทยา มีครูโรงเรียนแสงทอง มีเพื่อนๆมากมาย
มีครูเพื่อนนะ
มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ <laughs> เจ้าบ่าวจะเป็นลมแล้ว
ต้องตื่นเต้นนะคะ
อ่า ในค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ่าวอยากจะมอบคำมั่นสัญญาอะไรให้กับเจ้าสาวครับ
ก็อยากสัญญากับบี้ว่า ก็จะดูแลบี้ ให้ดีๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะดูร่วมสุขร่วมทุกข์กับบี้ตลอดไป
เอ้ย
ก็ฝากให้ผู้ร่วมงานทุกคนเป็นพยานด้วยนะครับ
เออเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
โมเมนต์เรียกน้ำตาก็มาเจ้าสาวอย่าเพิ่งร้องไห้
โอ้ย
ไม่เคยได้ยินคำตอบแบบนี้จากน้องฟรีมาก่อน อืม
คือเราสองคนยืนอยู่ใกล้มากจริงๆ
จะเรียกน้ำตาเราสองคนไปด้วยแล้วนะคะตอนนี้
โอเคครับ ต่อไปครับเจ้าสาวครับ
อีกคำถาม อีกคำถาม
หรือว่าเจ้าสาวมีคำมั่นสัญญาอะไรอยากจะมอบให้กับเจ้าบ่าวไหมเออ
อ่าใช่
เนาะ
ขอโหมดซึ้งนะคะเจ้าสาว
ไหนๆน้ำตาก็ไหลแล้วนะฮะ เอาไปทีเดียวเลย
เออ
เออ
มองหน้าเจ้าบ่าวด้วยครับ เจ้าบ่าวอยู่ทางไหนครับ
เราสัญญาว่าเราจะทำงานให้น้อยลง แล้วก็ ให้เวลากับเธอมากขึ้นขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆเรา support เราตลอด
ปรบมือให้กับครูบี้ด้วยครับ
เจ้าสาวบอกว่าจะทำงานให้น้อยลง
อืม
นักเรียนที่ลงคอร์สไว้อย่าเพิ่งออกนะคะลูก
<laughs> ขออนุญาตยกเลิกคอร์สไปก่อน ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปฮันนีมูนกันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเริ่มเรียนใหม่นะครับ
ใช่ อ่ะ
อ่ะครับ
อีกอีกหนึ่งคำถาม
คำถามสุดท้ายแล้วเหรอ
ยังจริงๆเราเตรียมมาหกซองแต่เราให้ตอบทุกซองนั่นแหละ
เออเออ เราแค่ตอบไปอย่างนั้นแหละ
เราแค่จับไปอย่างนั้นให้พอเป็นพิธีค่ะ ให้ดูบทเจ้าสาวและเจ้าบ่าวตื่นเต้น คำถามนี้เป็นคำถามยากแน่เลยค่ะ
โอ้โห คำถามนี้ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ได้รับการ request มาจากเพื่อนๆมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะ คำถามคือคำถามสั้นมากครับ เออใครจีบใครก่อน
เมื่อกี้อาจจะไม่ชัด เมื่อกี้คำตอบอาจจะยังไม่ชัด
เมื่อกี้เป็นฉากที่เจอกันครั้งแรก แต่ว่าตอนที่จีบเนี่ยยังไงช่วยเล่าจังหวะที่ที่เรียกว่าเออจีบ
เราเล่าใช่ไหม
ก็ถ้าเราจีบเขาก่อนเราก็เล่าเลยตรงนี้ไม่ได้
เราไม่ได้จีบเขาก่อนเขาเป็นนักเลงคีย์บอร์ด
อ่า
ใช่ เป็นผู้ชายที่เงียบมากเจอหน้าเหมือนไม่รู้จักกัน แต่เมื่อก่อนอะไรนะ Messenger Facebook
เอ็ม เอส เอ็น M Facebook
Facebook เป็นนักเลงคีย์บอร์ดพูดเหมือนเป็นคนละคนกับที่เจอกัน
อ่า
ใช่ พอเจอปุ๊บก็นิ่งมากใช่ผู้ชายจีบก่อนเธอเราเป็นคนที่สวยนะผู้ชายจีบเราก่อนนะ
จีบกันผ่านโลกออนไลน์
เออใครว่าครูบี้สวยตบมือดังๆได้ไหมครับ
แสดงว่าเคลียร์ชัดแล้วนะคะเคลียร์ประเด็นชัดแล้วนะว่าครูบี้ไม่ได้เป็นคนจีบครูฟรีก่อนนะ
เออใครใครที่เอาไปพูดว่าครูบี้จีบก่อนนี่คือ
เออไม่จริงนะ
คือผิดนะครับ
ผิด
เออแปลว่าในความจริงแล้วมันมี moment ที่เราไม่เคยเห็นก็คือครูบี้อาจจะทักไปจีบครูบี้เออครูฟีอาจจะทักไปจีบครูบี้ทาง Facebook นะครับ เออ
ซึ่งปกติเราจะเห็นครูครูบี้ไปจีบครูฟรีก่อน
ใช่ฮะ
เราทุกคนจะเข้าใจแบบนั้นมาตลอด
อ๋อ ถือว่าวันนี้เป็นการเคลียร์ใจนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะปล่อยข่าวอย่างถูกต้อง นี่คือเราเขินจนเราจะทะลุไปหลังม่านแล้วนะฮะ เราออกมาด้านหน้า
เราถอยมา ไม่ใช่เราถอยเราขยับมาข้างหน้าแล้ว
เออเราขยับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปเป็นข่าวของเจ้าบ่าวครับ เอาเอาเป็นว่าคำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเราเตรียมซองมาหกซอง เดี๋ยวจะจับทำไมนะฮะ
ไม่ใช่
โอเค
ตื่นเต้นอ่ะนี่ขนาดไม่ใช่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
โอ้ คำถามสุดท้ายของค่ำคืนนี้ถามว่า
โหทุกคำถามเลย
ก็คือที่ที่คิดเนี่ยคือคัดมาแล้วเป็นคำถามที่แบบว่าเอออยากรู้จริงๆนะครับ
กูสิ
อยากให้เจ้าบ่าวเล่าถึงโมเมนต์แรกที่รู้สึกหลงรักในตัวเจ้าสาวของเราครับ
เรียกน้ำตาอีกแล้ว
จริงๆก็คล้ายๆกับบี้เหมือนกัน ตอนนั้นเป็น เข้าภาคแรกๆเบียร์เป็นรุ่นน้องเราเป็นรุ่นพี่เข้าภาคแรกๆทีนี้มันจะมีวันที่เฉลยที่ฉลาก วันนั้นก็ รุ่นน้องก็เข้าภาคไป แล้วก็ มันเจอวันที่เฉลยเนี่ยบังเอิญว่าพี่ ฉลากเนี่ยกับเบียร์อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยเห็นผู้หญิงคนนี้ว่าเออน่ารักจังก็เลยปิ๊งตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ฉันเขินนะเธอ
อุ้ยเจ้าสาวบอกว่าเจ้าสาวไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามี moment นี้เกิดขึ้นนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันก็คือว่ามันจะมีการเฉลยสายฉลากในภาควิชาเคมีของเรามันจะมีการแบบว่าเฉลยสายฉลากแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างนี้นะครับ
เข้าภาค เข้าภาคกัน
แล้วก็พี่คนนั้นที่เป็นสายฉลากของครูฟีอยู่ใกล้กับครูบี้พอดีใช่ไหมครับก็เลย เหลือบตามองไปข้างๆปั๊บ
ปึ๊บ
ว้าวโลกหยุดหมุนในจังหวะนั้นถูกไหมครับแล้วยังไงต่อครับครูฟีเล่าต่อนิดนึงได้ไหมฮะ หลังจากโลกหยุดหมุนปุ๊บทำยังไงต่อ เรามีการแบบว่าส่งสายตาไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีด้วย
แค่แค่แค่คิดคนเดียวก่อนไงเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า
อ้า
แล้วแล้วจังหวะไหน
วเป็น moment แบบ เราแอบชอบเขาในจังหวะนั้น
แล้วแล้วจังหวะไหนไปทักออนไลน์หาเขาอะ โอ้ยนี่นอกคำถามเหรอโอ้ยนี่นอกคำถามขอโทษ
ไม่เป็นไรครับชอบได้เลยครับ
แล้วจังหวะไหนไปไปทักออนไลน์หาเขาอะคะ
จริงๆก็หลังจากนั้นช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ ช่วงนั้นอยู่ไม่ได้เรียนซัมเมอร์อยู่บ้านก็เลย รู้สึกว่างๆก็เลย
รู้สึกอะไรนะขออีกรอบ
โทรโทรหาบี้ ก็เลย ได้พูดคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
อ่าตบมือให้กับครูฟีด้วยครับ
เนี่ยเป็นตามเนื้อเพลงของคณะวิทยาศาสตร์จริงๆนะวิทยาศาสตร์สงขลาเป็นที่มาแห่งความรักนะคะ
อุ้ยได้พบเจอกันในคณะนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักตึกฟักทองเป็นพยาน
ตึกฟักทองและลานหินแตกเป็นพยาน
ใช่ เออนะครับอ่ะให้เจ้าบ่าวเล่า moment แรกที่รู้สึกหลงรักแล้วเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากทราบว่าแล้วเจ้าสาวรู้สึกหลงรักเจ้าบ่าวตั้งแต่ moment ไหนครับจำได้ไหม
ครั้งแรกที่เขาเจอไงเธอเขาบอก
เลยไหม
เลย
เลยเหรอก็ อ๋อพูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้เจ้าสาวพูดได้วันนี้วันของเจ้าสาวเต็มที่เลยค่ะ
เออ คือเราเป็นคนที่สวยเนาะอืม
อ่าได้
เราก็จะมีคนโทรมาเยอะ
เออ
เธอเป็นคนสวยใช่แล้วก็ <laughs> เราก็ มีหลายคนที่แบบคุยแบบเนี้ยแต่พอฟีโทรมาคือเราอ่ะชอบฟีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฟีน่ารักใช่เราว่าน้องคนนี้น่ารักเออพอฟีเริ่มโทรมาเราก็เปลี่ยนตัว เราก็คุยกับฟีมาตลอดเราก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าเหมือน เหมือนเรารู้สึกได้ว่าเดี๋ยวผู้ชายคนเนี้ยจะมาเติมเต็มชีวิตเราได้เพราะว่า เราได้พูดแล้วเขาเป็นคนที่รับฟังเรามาตั้งแต่แรกใช่เรา เวลาเรามีอะไรไม่สบายใจเราคุยกับเขาได้หมดเขาคือ safe zone คำนี้เลยค่ะ ใช่
นี่ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ จากโมเมนต์นั้นจนมาถึงวันนี้นะครับใช้เวลากว่า สิบสอง ปีด้วยกันในการเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ถึงได้มาเติมเต็มกันเรื่อยมาจนถึงวันนี้นะครับที่ความรักเต็มอิ่มนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้มาร่วมกันแสดงความยินดีในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับ